แม้ว่าในปัจจุบันประเทศไทยได้ประกาศตนในการเป็นครัวโลก การส่งออกอาหารและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจึงเป็นรายได้หลักทางหนึ่งและช่วยเสริมสภาพเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง แต่สถานการณ์อาหารในประเทศไทยกลับพบปัญหามากมาย ทั้งในระดับมหภาค อย่างอุตสาหกรรมการส่งออก รวมถึงปัญหาระดับครัวเรือน ที่เราสามารถพบเห็นปัญหาได้จากข่าวรายวันเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหาร
อาหาร ของเมืองไทยอะถ้าทำให้ถูก สุขลักษณะมันก็จะปลอดภัยแต่ถ้าสมมุติแบบทำลวกๆอะมันก็คงไม่ปลอดภัยอะค่ะเช่นแบบแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาทอดหมูทอดลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย บางร้านก็ยังใช้น้ำมันเดิมซ้ำๆซากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารบ้านเราทุกวันนี้มันจะแต่งรสมากกว่า แต่งรสแต่งสีมากกว่า เอาความสวย เอาความสวยความงาม แต่ความปลอดภัยอาจจะไม่มีแล้วทุกวันนี้
ก็กลัวค่ะ พวกไอ สารที่เขาฉีดเข้าไปในหมูอะไรอย่างเงี้ย ให้เนื้อมันแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวมันจะไปสะสมแล้วเป็นอะไรอะมะเร็งหรืออะไรที่เขาบอกที่มันจะไปสะสมกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันก่อนนี่พี่ซื้อผักที่ตลาดเทเวศพี่อุตส่าห์มานึ่งกินพี่ต้องได้เททิ้งหมดกินเหม็นขึ้นมาเหมือนฟอร์มาลีนอ่ะขนาดลูกทีนี้ลูกพี่มีลูกวัยรุ่นพี่อุตส่าห์สอนลูกว่าให้กินผักและผลไม้ ให้มากนะลูกแต่ตอนนี้พี่ไม่กล้าพูดแล้วเพราะพี่ไม่รู้ว่าพี่เร่งให้ลูกตายไวขึ้นหรือเปล่า
มันไม่ปลอดภัยทั้งนั้นอ่ะอยู่เราต้องทำเองอ่ะ อาหารอ่ะ มัน มีผัก มีสารมีพวกสารพวกอะไรเงี้ย
มันก็อันตรายเหมือนกันที่เรามองไม่เห็นนะ ช่วงแถวตามฟุตบาทเนี่ย ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีไอ้พวก ฝาปิดหรืออะไรพวกเนี้ยเราต้องเลือกกินดูด้วยไม่ใช่เรากินที่ตัวกินว่าเห็นถูกหน่อยก็กินไม่ใช่
ในแต่ละปีเรายังมีเด็กที่เสียชีวิตจากการกินอาหารไม่สะอาด อาหารกลางวันของโรงเรียนสามารถสร้างปัญหาท้องร่วง นมโรงเรียนมีปัญหาเน่าบูด รวมทั้งปัญหาด้านคุณภาพอยู่เสมอ ยังมีขนมเด็กกรุบกรอบอีกหลายชนิดที่ไม่ระบุส่วนประกอบสำคัญ รวมถึงที่มาที่ไปบนบรรจุภัณฑ์ หน่อไม้เคยเป็นต้นตอของการป่วยของประชาชนในหลายจังหวัด หรือแม้แต่อาหารกระป๋องที่นำมาบริจาคก็ยังเกิดปัญหาเน่าเสียรับประทานไม่ได้ หากจะจำแนกอันตรายจากอาหารที่ไม่ปลอดภัย เราจะพบสาเหตุที่หลากหลาย เช่น การปรุงอาหารที่ไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งจากการปรุงอาหาร การใช้น้ำมันทอดซ้ำ การใช้ภาชนะบรรจุอาหารไม่ถูกต้อง ถุงกระดาษหนังสือพิมพ์ ซึ่งมีสารพิษตะกั่วจากหมึก ภาชนะบรรจุอาหารที่ทำด้วยพลาสติก ถ้วย จาน ช้อนเมลามีน กล่องโฟม หากนำมาใช้อย่างผิดวิธี เช่น นำมาบรรจุของร้อน ก็จะเกิดสารพิษ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ และด้วยความต้องการในการดึงดูดใจผู้บริโภค และการลดต้นทุนการผลิตให้น้อยลง จะมีการจงใจใส่วัตถุเจือปนต่างๆ ลงในอาหาร เช่น สีผสมอาหาร สารฟอกขาวในเส้นก๋วยเตี๋ยว ถั่วงอก หน่อไม้ ผงชูรส สารกันบูดในเนื้อสัตว์ และบอแร็กซ์ นอกจากนี้ยังมีสารเคมีที่ถูกนำมาใช้เพื่อการตกแต่ง หรือเร่งคุณสมบัติ เช่น ฮอร์โมนในไก่ตอน สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูและเนื้อวัว ฟอร์มาลีนโลหะหนักที่ปนเปื้อนในอาหาร สารประหลอดในหอยและปลา สารพิษตกค้างในพืช ผัก ผลไม้ ไข่ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อรา รวมทั้งสารพิษจากเชื้อราและแบคทีเรียในอาหาร ซึ่งทำให้อาหารเป็นพิษ และเชื้ออหิวาตกโรคได้อีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าผู้บริโภคชาวไทยยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการเลือกซื้อและการประกอบอาหาร รวมทั้งขาดความรู้ในการเก็บรักษา การขนส่ง และการเตรียมอาหารที่ปลอดภัย และตัวผู้บริโภคเองยังมีค่านิยม ความต้องการผลิตภัณฑ์อาหาร ที่มีลักษณะภายนอกสวยงาม โดยอาจไม่คำนึงถึงเงื่อนไขการผลิตและขนส่ง ซึ่งจะทำให้อาหารต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับสารเคมีต่างๆ เพื่อยืดอายุผลิตภัณฑ์ รวมทั้งสร้างความสวยงาม ทุกวันนี้เราจะเห็นปัญหาอาหารนำเข้าที่ไม่ได้คุณภาพ การปลอมแปลงฉลาก การไม่ทราบแหล่งผลิตที่ชัดเจน โดยเฉพาะกรณีการเปิดตลาดการค้าเสรี หรือ FTA ของไทยกับจีน ทำให้มีการนำเข้าสินค้าและการส่งออกสินค้าเป็นจำนวนมาก สินค้านำเข้าหลักเป็นประเภทอาหาร และผลิตภัณฑ์อาหาร โดยในการตรวจสอบของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ส่วนมากพบปัญหาสารตกค้างจากยาฆ่าแมลง พบปัญหาซัลเฟอร์ไดออกไซด์ปริมาณสูงในผักแห้ง ปัญหาสีสังเคราะห์ ปัญหาสารให้ความหวานแทนน้ำตาล หรือซัคคารีนในผลไม้แห้ง พบอะฟลาท็อกซินในอาหารแห้ง เช่น ป๊อปคอร์น พริกแห้ง พบปรอทเกินมาตรฐานกำหนด พบตะกั่วเกินมาตรฐานกำหนด พบแบคทีเรียและเชื้อราในเครื่องดื่ม เป็นต้น นอกจากนี้ผลของการทำข้อตกลงเขตการค้าเสรี ก็ทำให้พฤติกรรมการบริโภคผลไม้เปลี่ยนแปลงไป โดยมีการบริโภคผลไม้ไทยลดลง และเกิดปัญหาระบบทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ทางการเกษตรอีกด้วย และในโลกทุนนิยมปัจจุบัน ได้ทำให้เกิดระบบอุตสาหกรรมอาหารเกิดขึ้น เกิดการผูกขาดระบบการกระจายอาหาร ทำให้การตรวจสอบ การทราบแหล่งที่มาอาหาร และกระบวนการผลิตก็น้อยลงตามไปด้วย ซึ่งกำลังเป็นปัญหาของคนทั่วทั้งโลก อาจจะถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยควรหันกลับมาทบทวน การดูแลเรื่องความปลอดภัย รวมทั้งการปฏิรูประบบอาหารปลอดภัย อย่างมีประสิทธิภาพให้เกิดขึ้น ทั้งระบบเฝ้าระวังอาหารนำเข้า และระบบเฝ้าระวังอาหารภายในประเทศ รวมทั้งร่วมกันหาข้อเสนอ เพื่อปฏิรูประบบอาหารให้เท่าทันกับโลกอุตสาหกรรมอาหาร และการผูกขาดในปัจจุบัน ผู้บริโภคเองเป็นด่านสุดท้ายของห่วงโซ่อาหาร หากตระหนักถึงพลังของตนแล้ว เสียงของผู้บริโภคจะสามารถกำหนด และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ทั้งในระบบเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และส่งผลให้เกิดสังคมระบบอาหารที่ปลอดภัยให้เกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน